เราไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มานะครับ ก็ขับรถ ผ่านเข้ามาบริเวณด้านในก็จะมีซุ้มประตู ไว้ คอย เก็บค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาด้านในสำหรับคนที่มีพาสปอร์ตอุทยานนะครับไม่ต้องมาสแตมป์ที่ตรงนี้นะฮะให้เข้าไปสแตมป์อยู่บริเวณด้านในก็คือจุดบริการนักท่องเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยนะครับพาสปอร์ตนะฮะ เข้าไปด้านในเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปกราบเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ถัดออกจากนี้ไปนะไม่ไกลนะครับ ก็อยู่บริเวณ ทางด้านขวามือนะฮะ เราก็จะเห็นรถจอดเป็นจำนวนมาก นี่แหละครับเราใกล้แล้วนะครับจุดที่จะพาทุกคนไป กราบเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ นี่นะฮะอยู่บริเวณด้านขวามือนี่ครับ ก็ตรงนี้จะมีสถานที่ให้เราจอดรถนะครับ บริเวณทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับเราก็จะเข้าไปบริเวณศาลกันนะครับ ก็ผู้คนส่วนมากนะครับที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในเขาใหญ่หรือขับรถผ่านยังบริเวณเขาใหญ่ก็จะต้องแวะกราบเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะครับเพื่อขอพรนะครับ แล้วก็ อธิษฐานขอในสิ่งที่ตนเองต้องการนะครับก็จะมีบายสีที่นำมาถวายนะครับแล้วก็มีดอกไม้ ก็มีการนำเครื่องเซ่นสักการะนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะฮะ หรือผลไม้ นะครับน้ำแดงนะครับ ก็มีนะฮะ ก็หลายคนนะครับที่มากราบแล้วก็ขอพรนะครับก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองต้องการนะครับนี่คือ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับพร้อมทั้งมีคาถาบูชาอยู่ด้านหน้าเราก็มาจุดธูปแล้วก็กล่าวคำบูชาเจ้าพ่อเขาใหญ่กันนะครับ นี่คือจุดที่จะนำดอกไม้นะฮะ ไป กราบหรือไปไหว้นะครับ ก็มีไว้ให้อยู่บริเวณด้านข้างนะครับท่านก็สามารถที่จะมาบูชาได้นะครับถ้าจะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ใช้ธูป5ดอกถ้าจะบนใช้9ดอกส่วนแก้บนใช้16ดอกนะครับตรงนี้ก็เป็น พี่น้องประชาชนบางคนก็นำไข่นะฮะมีรูปปั้นต่างๆนานานะครับก็นำ มาถวายเราคาดว่าหลายท่านทีเดียวนะฮะที่มาขอพรจากเจ้าพ่อเขาใหญ่ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องต่างๆนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ได้รับพรนั้นก็เลยกลับมานะครับ ก็มาแก้บน โดยการนำรูปปั้นต่างๆนะครับ ดอกไม้และไม่ว่าจะเป็นผลหมากรากไม้นะครับ หรือเครื่องเส้นสักการะนะครับ ก็นำมากราบมาไหว้นะครับ อย่างสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เรียกกันได้ว่า ผู้คนที่จะผ่านเข้ามาในอุทยานเขาใหญ่นะครับ ก็จะต้องมากราบไหว้ กับเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ก็นี่คือเจ้าแม่ ตะเคียนทองนะฮะ อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ ก็มีการนำนางรำ มา ถวาย แล้วก็มีรูปปั้นช้างนะครับ รูปปั้นช้างนี่เป็นสำคัญเลยนะครับ ที่เขาใหญ่นะฮะนี่คือ รูปไก่รูปกวางนะครับ ที่ ถูกปั้นไว้ ก็มีผู้คนนะครับนำมาถวายสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ตั้งไว้บริเวณด้านข้าง ก็อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อนๆถ้าได้มาท่องเที่ยวที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เข้ามานิดเดียวนะฮะแล้วก็เชิญมากราบขอพรกับเจ้าพ่อเขาใหญ่ได้นะครับ อย่างไรกดติดตามไว้นะครับ เราจะไปที่ไหนแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ